เงินบาปคือเงินที่มาจากความผิดอย่างนี้ใช่ไหม ก็ มันเจตนาที่ อย่างน้อยๆเขาจะให้มั้ง อย่างน้อยๆที่ได้ทำมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่พระพุทธเจ้าชี้ไปที่เจตนา บุญกับบุญ บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนะ เรา มันเป็นเรื่องเขาใช้คำว่าอะไร มันคนละส่วนอะ ส่วนคุณจะไปได้เงินตรงนี้มายังไง มันก็อีกส่วนหนึ่ง ส่วนคุณจะเอาเงินตรงนี้ไปทำบุญ มันก็ยังเป็นบุญอยู่ แต่อานิสงส์จากการทำตรงเนี้ย มันจะทำให้ คุณหายจากเงินบาปได้ไหม เนี่ย ถ้าทำด้วยการที่อยากแก้ไขตัวเอง คือคนทุกคนเนี่ย ถ้าทำอะไรด้วยปัญญาจริงๆ ทำด้วยเจตนาอยากแก้ไขตัวเองจริงๆ มันก็เพราะอาศัยความบาปนี่แหละ ถ้าพูดแบบเรานะจัน ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์บาปหมดแหละ เพราะมันยังมีตัวอยู่ มันยังมีเจ้าของการกระทำนั้นอยู่ ทำไปด้วยความอยากหมดนั่นแหละ เห็นผิดหมดนั่นแหละ มันอยู่ที่ว่าเราจะใส่ชื่ออาการนั้นยังไง เหมือน